สวัสดีครับ ผมแมงสองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Blue Lock กันนะครับ ผมเปลี่ยนรหัสนะครับ เป็นรหัส 979991 อ่านยากนะครับ ผมใช้คาราสุ รหัสก่อนใช้นางนี้ เคนชิโร่ รหัสก่อนใช้เป็นรหัสหลัก รหัสนี้เป็นรหัสรองนะครับ นานๆเล่นครั้งหนึ่ง นานๆเล่นครั้งหนึ่ง อิโตชิริน ตัวแรก อิโตชิริน เบส ฮะเร็วเกิน
赤い衝動に身を委ねろ。俺は俺が俺はエゴイスト。
อิโตชิริน
皆殺し。
โห ฮะ เอาแต่เฮ้ โอ้โห เจ๊งเลย
Sobe
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เยี่ยม โค้งๆเลยครับพี่น้อง อิโตชิลินเจ ไอ้เหี้ยใส่ใส่ใส่ ไม่ ไม่นะ ไม่ นี่ครับนี่ เฮ้ย ขอฝั่งไหนดี ฝั่งข้างล่างแล้วกันนะคะ ก็เอาตรงนี้วางไว้ตรงนี้
赤い少年に身を委ねろ。俺は
แล้วก็
俺はエゴイスト。
โอเค เย้ เออลืมไปนี่หว่า ย่อส่วน ตรงนี้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ ก่อน อยากเปลี่ยนว่ะตังค์ไม่พอ คาราสุ ถูก มาแล้ว ทีมเตรียมพร้อม โอ้โห โหดเกิน ใช้ซาเอะ เต้ไม่เจอเสมอ โค้งเกินเพื่อน โอ้โห แม่งเล่นสูงเลย รับ ไม่รับ โอ้โห ได้โกมาใหม่ กากว่า AI อีก โหดกว่า AI ในคนเนี้ย ฮะ เอา <laughs> ลืมไปนี่หว่า เริ่มต้น ว่าจะมีท่า ลืมเลย ลืมเลย ลืมท่าเก่าเลย ลืมว่าคนของรัฐนี่หว่า ต้องมา กลับมาตีเสมอได้ ไม่ ไม่นะ โอ้โห ใช่เราอีกแล้ว
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
อิโตชิรินเด ไปเร็ว ใช้ perfect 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 pass เลยเหรอ โหดเกิน เฮ้ย 5 ต่อ 5 อย่าเข้า มา อันนี้ผมก็ได้หนึ่งประตูหนึ่งขโมย หนึ่งประตูหนึ่งขโมย ตีเคมากูอ่านไม่ออก มาแต่เร็วกูต้องอยู่ก่อนหน้าใช่ไหม กูก่อนกูเล่นคนเดียว มาแต่เฮก อย่าเข้า ตรง อู้ไม่ทัน โอ้โห สกัดโคตรโหด กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย easy อะ เร็ว ไอ้ที่นั่งนี้ นั่งนี้ นั่งนี้ อย่า ไม่ ไม่ จะไปรอดได้ไงวะ 3 ต่อ 2 เอ้ย 3 ต่อ 3 นี่ 3 ต่อ 4 นี่หว่า ไม่รอดได้ไงวะ เออ 3 ต่อ 4 มา ฮะ ฮะ อะไร นี่นะครับ ผมกลับมาแล้วครับ แค่จะกลับบ้านเฉย ผมก็เลยหยุดไป แล้วก็ผมก็แพ้ 6-0 มา เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ